ไป มีคนดูประมาณ2 ล้านคน แล้วจะมีคนกัมพูชา มาเขียนว่าทำไมไม่พูดเข้าข้างประเทศตัวเองอะไรประมาณนี้ จริงๆอะที่ผมพูดไปอะผมไม่ได้เข้าข้างประเทศไหนเลย ผมพูดจากความรู้สึกของผม ผมมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ผมอายุ 18 ปี 19 ปี ตอนนี้ผม 31 ตอนนี้ผมอายุ 31 ปีแล้ว ที่ผมมาอยู่เมืองไทยทำงานที่ประเทศไทย ผมใช้พาสปอร์ตหมดไป3 เล่มแล้วครับ ก็ผมรักเมืองไทยเนาะ และผมมีงานทำมีเงินเดือนส่งให้แม่ เพราะว่าผมไม่ได้เรียนจบไง ผมไม่ได้เรียนจบ ไม่ได้อะไรเลย จะให้ผมกลับไปทำงานที่บ้าน ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นแบบไหน เริ่มต้นแบบไหนทำงานอะไร ผมยังไม่รู้เลย เพราะว่าผมอยู่นี่ตั้งแต่ผมวัยรุ่นเนาะ ตั้งแต่ผมอายุ18 19 ปี จะให้ผมกลับไปเริ่มต้นที่โน่นผมกลับไม่ได้ ผมอยู่นี่ อยู่ประเทศไทยชินแล้วครับ คิดมากนะ ไม่ต้องไปคิดเยอะ ผมเป็นคนกัมพูชา คนหนึ่ง แต่เมื่อวานที่ผมลงคลิปไปอ่ะ ที่ผมพูดว่าทำไมผมไม่กลับบ้านอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ คือบางคนอ่ะเขาคิดว่า ฝั่งไทยเขา ไล่พวกเขมรกลับบ้านอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องจริง คือถ้าเราอยู่แบบถูกต้องเนาะ ถ้าเรามีวีซ่าทำงาน มีพาสปอร์ตถูกต้อง เราก็อยู่ได้ทำงานต่อไป แต่ถ้าเราอยากจะกลับเราก็กลับไป ไม่มีปัญหาอะไรหรอกกับประชาชนอะ ไอ้ที่เขามีปัญหากันอะมันเป็น เรื่องการเมืองเรื่องแบบรัฐบาล ไม่ได้เกี่ยวกันกับประชาชนอย่างเรา อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนกัมพูชาผมก็ทำงานต่อไปแต่ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรด้วย ผมมีงานทำอยู่ดี แล้วจะให้ผมกลับบ้าน แต่ถ้าให้ผมกลับบ้าน ผมจะมีตังค์ไหนไปจ่ายค่าธนาคารเขาอะ ผมเป็นคนกัมพูชาคนหนึ่งน่ะ ที่มาอยู่เมืองไทย ที่ว่าปัญหาเรื่องชายแดนปัญหาเรื่อง เขาจะสงครามกันเขาจะยิงกันอะไรเงี้ย ผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยหรอก ปัญหาแค่ คนสองคนสามคน ทำให้ประชาชนก็เดือดร้อน พวกผมมาอยู่เมืองไทยผมก็ทำงานมีเงินเดือนอยู่ดีกินดีอยู่แล้ว ทำมาเป็นมีสงครามมีนี่มีนู่น แล้วก็บอกว่าฝั่งไทย เดี๋ยวก็ขวาดลางเดี๋ยวก็มาบอกว่าฝั่งไทยขวาดลางพวกเขมรกลับบ้านให้หมดนี่นู่นอย่างนี้อย่างงู้น ฝั่งไทยเขาไม่ได้ขวาดลางไม่ได้จะอะไรกับพวกแรงงานต่างด้าวแรงงานเขมรเลยเขาไม่ได้ มาแบบไล่จับจะให้ไล่กลับบ้านนี่นู่นให้หมดไม่มี อย่าไปเชื่อ อยู่เงียบๆไปดีกว่า
อยู่เขมรนี่มันไม่มีงานทำฝากคุณเส้นซุนฮุนมาเน็ต ด้วยนะ ผมอยู่ไทยผมมีงานทำเนี่ย คุณเรียกผมกลับไปนี่ มีงานทำไหม แต่อีกอย่างนึงคุณไม่ให้คนกัมพูชามารักษาที่ประเทศไทยนี่คุณไม่ให้พวกผมมาให้คนกัมพูชามารักษาอยู่ ประเทศไทยนี่คุณมีปัญญาสร้างโรงพยาบาลไหมสร้างโรงพยาบาลดีๆเหมือนประเทศไทยไหม ฝากไปถึงฮุนเซนนะฮุนมาเน็ตนะ ผมต้องพูดภาษาไทยนะผมพูดไม่เข้าเท่าไรหรอกแต่ว่าผมอยากให้คนไทยรู้ผมอยากให้คนเขมรฟังไปด้วยนะ นี่ประเทศไทยนี่ ผมทำงานอยู่ประเทศไทยนี่ผมพอทานผมก็ภูมิใจนะ นี่ ผมมีงานทำนะ อยู่บ้านทำอะไร สมองนี่ ฝากไปถึงกับคนกัมพูชานะที่เชื่อฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะ อย่าไปเชื่อเลยนี่ อยู่ประเทศไทยดีกว่า นี่ ผมบอกไว้ก่อนเลยฝากให้คิดนะฝากให้คิด อุ้ยไอ้บัวอัน
ชื่อสุขเคงค่ะ หนูมาทำงานที่นี่12 ปีแล้วทำเป็นก่อสร้างค่ะ ก็ เงินทำงานที่นี่ก็ออกดี หนูไม่กล้าจะไปกัมพูชาเลยหนูจะทำงานที่นี่ ก็เงินก็ออกดีเถ้าแก่ก็ดูแลดี ก็ไปกัมพูชาก็ไม่รู้ทำอะไรเนาะทำก่อสร้างที่นี่เงินก็ออกตามวิตามวิก็ออกมาดีก็หนูได้ส่งกลับบ้าน ก็ได้ส่งให้ลูกไปเรียน ก็ อยู่นี้ก็ได้กินพอ ก็เถ้าแก่ก็ดูแลดี เถ้าแก่ก็รักลูกน้องเวลาเงินออกก็ ซื้อของกินให้ลูกน้องก็สบายก็อยู่ที่นี่กับเถ้าแก่12 ปีแล้วค่ะ
แล้วถ้ากลับไปที่กัมพูชาถ้าต้องกลับไปต้องไปทำงานอะไร
ก็ไม่ได้ทำงานอะไรที่นู้นอ่ะทำโรงงานก็เงินก็ออกมากินไม่พอ
อยากจะฝากอะไรไปถึงญาติพี่น้องที่กัมพูชาไหม
อ๋อจะฝากให้พี่น้องไม่ต้องกลับบ้านทำงานที่นี่ก็เงินก็ออกดีไปกัมพูชาก็ไม่รู้ทำอะไร เงินก็ไม่มีก็ทำงานที่นี่เถ้าแก่ไทยก็ไม่ด่าก็ไม่อะไรก็ทำงานก็แกบอกว่าไม่ต้องกลับบ้านทำงานที่นี่ก็มีเงินใช้
ไปเป็นภาษาไทย ขอให้พี่ๆคนไทยอย่าเพิ่งด่าหนูเลยนะ วันนี้หนูขอมาพูด อะไรที่ในใจหนู ตอนนี้ประเทศเราประเทศกัมพูชากับประเทศไทยกำลังมีปัญหา หนูเครียดนะคะ หนูติดตามข่าวทุกวัน แล้วพ่อแม่ทางบ้านก็โทรให้กลับบ้าน โทรมาวันหนึ่งไม่รู้จะกี่รอบ แต่ก็หนูก็ไม่กลับ หนูก็ เชื่อมั่นว่าปัญหาตรงนี้จะแก้กันด้วยสันติวิธีจบบันผ่านโดยดีนะคะ หนูหวังว่า เราจะไม่ต้อง มีปัญหาระหว่างสองประเทศ หนูขอ ขอวอนพี่ๆ ทุกท่านที่มองเห็นคนกัมพูชาที่ไม่ดีบางกลุ่ม อย่าเหมารวม มันไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกคนนะพี่ๆ คนดีก็มี
กระทรวงแรงงานไม่มีนโยบายในการผลักดันให้แรงงานที่ทำงานอยู่กับนายจ้างในประเทศ ซึ่งเป็นแรงงานกัมพูชาเนี่ย ไม่มีนโยบายที่ผลักดันให้กลับประเทศ ที่สำคัญเราพร้อมที่จะดูแลแล้วก็ให้สิทธิประโยชน์ไม่ต่างจากคนไทยเลยครับ เพราะนั้นที่รับทราบผ่านสื่อหลายๆ สื่อ พี่ๆ น้องๆ ที่ทำงานอยู่กับนายจ้าง ซึ่งได้รับการยืนยันว่าอยากทำงานต่อนะครับ ก็ไม่มีแนวคิดที่จะเดินทางกลับประเทศนะครับ นี่ในส่วนของแรงงานกัมพูชา ผมขอเรียนยืนยันนะครับ การปัญหาเรื่องชายแดนกับปัญหาเรื่องแรงงานคนละประเด็นกันนะครับ ปัญหาเรื่องชายแดนนั้น โดยปกติแล้วไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำงานของแรงงาน คนทำงานของแรงงานเนี่ยเขาทำตามปกติ เขาเรียกอะไร เขาไม่คิดที่จะเข้าไปก้าวล่วงในสิ่งนั้นนะครับ แล้วก็อยากทำงานเพื่อดำรงชีวิตให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติมีข่าวสารใดๆ มาเนี่ย ขอให้ฟังข่าวสารจากกระทรวงแรงงานนะครับ จะได้ความมั่นใจแล้วก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้ท่านได้